สวัสดีครับ ที่นี่ Xenon RA นะครับผมส่งงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED นะครับผมใน CAMRY acv41 Hybrid นะครับ ของเดิมเป็นโปรเจคเตอร์แบบระบบ AFS นะครับผม ไปหาที่ไหนก็ใส่หัวนะครับปกติได้แค่สวมตูดรอยน็อตนะครับผมคราวนี้เราทำการติดตั้งได้สร้างฐานแป้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ระบบ AFS ใช้งานได้ปกติเราชมผลงานครับ วันนี้ได้ติดตั้ง Daylight 4 step ด้วยนะครับผม ชิ้นงานก็จะเนียนๆแบบนี้นะครับ เราชมกันนะครับผมว่าทำงานกันอย่างไรนะครับเปิดไฟหน้าครับ สตาร์ทครับ อันนี้คือเปิดปุ๊บปิดได้เลยนะครับผม เราชมกันนะครับในระยะ 7 เมตรนะครับ ดับเครื่องทีครับ แล้วสตาร์ทใหม่ครับ คันนี้เป็นระบบไฮบริดนะฮะ ระบบ AFS ใช้งานได้ปกตินะครับ เราชมที่หน้าเลนส์ไม้นะครับ ปกติ จะมีปุ่มกด AFS ก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือสถานะ AFS ใช้งานได้ปกติ ปิดเปิดได้ปกติ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชม ระบบ Daylight 4 step นะครับผม ดับเครื่องปิดไฟหน้าครับ สตาร์ทเครื่องครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวครับพามาเลย ปิดพามาครับ โอเค คราวนี้ Daylight เราคำนึงถึงผู้ร่วมทางนะครับผม สามารถ drop แสงได้ในเวลากลางคืนนะครับ การแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับผม ไฟหรี่ครับ drop ลงแล้วนะครับ ปิดไฟหรี่ครับ Daylight สว่างขึ้นเต็ม 100% นะครับผม โอเค เนื่องจากเป็น Bi-LED นะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้เลยไม่ต้องรอชาร์จนะครับผม ไฟหน้าอีกทีครับ ไม่ต้องรอชาร์จนะครับ คราวนี้เราชมแสงไฟสูงนะครับ คราวนี้มาพร้อมกับ Bi-LED มีไฟสูงต่ำในตัวครับ ไฟสูงครับ ตบไปเลยนะครับ ปิดไฟหน้าแล้วตบไฟสูงครับ ติดได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอชาร์จใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราชมแสงภายนอกกันนะครับผมว่าสว่างอย่างไรนะครับ ในระยะทาง 200 เมตรจะเป็นอย่างไรบ้างครับผม ทดสอบระบบ AFS นะครับ โฟกัสกลับมาที่เดิมนะครับ AFS ทำงานเร็วปกตินะครับผม เลี้ยวขวาไฟฉีกเลี้ยวขวานะครับ สังเกตที่ฉากนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปแล้วครับ ไฟฉีกไปแล้ว